มีพัสดุมาส่งอีกแล้วครับผมทุกครั้งที่มีของใหม่ๆมาแบบนี้นะครับ อยู่ในกล่องกระดาษลังโอ้โหชอบมากๆความรู้สึกที่แบบว่าจะได้ unbox มากับไอเทมใหม่ของเรา คืออาจจะเห็นตรงชื่อคลิปแล้วรู้แล้วมันคืออะไรนะ แต่ว่าเซอร์ไพรส์พร้อมกันนิดนึงนะครับ กับนี่เลย MacBook Pro นะครับผมที่มาพร้อมกับชิป Apple Silicon เอ็ม วัน นั่นเองครับ มา แต่วันนี้นะครับคงไม่ได้มา Unbox ตัวของ MacBook เอ็ม วัน แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเรามีตัวเก่ามาครับมาเทียบด้วยก็คือ MacBook Pro ที่เป็นตัวของ Intel นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเทียบกันดู นะ วางผิดด้าน เดี๋ยวมาดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวของ Apple MacBook เอ็ม วัน ที่เอามาเทียบก็เพราะว่าจะได้ดูนะครับเรื่องของขนาดตัวเครื่องน้ำหนักอะไรต่างๆ ที่ทาง Apple ก็บอกว่าเอ๊ะมันเท่ากันไซส์เดียวกันเลยนะ เดี๋ยวมาเช็คกันครับ แพ็กเกจของ MacBook นะครับก็จะมี พลาสติกให้ฉีกเหมือนกล่อง iPhone เลยนะครับ ก็ฉีกมาแบบนี้ปุ๊บแต่ฉีกแล้วมันก็จะลอกหมดเลยใช่ไหม เราเปลี่ยนวิธีดีกว่า เราเอาคัตเตอร์กรีดแล้วกัน กลัวมันหลุดออกหมดอะ เนื่องจากเป็นสายถนอมของนะครับ เวลาเราแกะเราก็พยายามจะ รักษาสภาพมันให้ดีที่สุดนะ แล้วก็จะเอาคัตเตอร์กัดแค่สามด้าน อีกด้านหนึ่งก็เดี๋ยวม้วนกลับเข้าไป ซึ่งตัว MacBook ครับ ตัวนี้ก็เป็น MacBook Pro นะครับ สิบสาม นิ้ว ที่เลือกสั่ง MacBook Pro มาไม่ใช่ตัว Air ก็เพราะว่าจะเอามาเทียบกับ MacBook Pro สิบสาม ที่เรามีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ที่เป็น Core Intel ถ้าเกิด Air มาเดี๋ยวจะแบบเทียบแล้วไม่สมดุลเท่าไหร่นะครับ ตัวเครื่องของ MacBook Pro ที่ใช้เป็น Apple Silicon นะครับ คือจากที่ลองหยิบขึ้นมาแล้วน้ำหนัก ก็พอกันเลยครับ แทบจะไม่แตกต่างนะฮะ เดี๋ยวจะมา แกะ ชึบ body เดียวกัน ไซส์เดียวกันเลยนะครับ พอร์ตด้านข้างก็มีเท่ากันด้วยเห็นไหม ด้วยความที่ body เดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของดีไซน์ภายนอกก็เดี๋ยวเข้ามาดูแล้วกันนะ นี่ครับสายที่แถมมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวหม้อแปลงนะครับ นี่ อันนี้จ่ายไฟเท่าไหร่หนอ หกสิบเอ็ด วัตต์นะครับ ยู เอส บี ซี Power Adapter นะครับตัวนี้ ส่วนตัวหัวแปลงครับสำหรับปลั๊กเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโมเดลที่วางขายนะครับ อันนี้เราเป็นตัวของล็อตสิงคโปร์มานะครับ ก็เลยทำให้เป็นหัวแบบสามหัวแบบนี้ ถ้าเกิดเวอร์ชั่นขายไทยมาก็คงจะเป็นหัวปกตินะฮะ ในนี้ครับก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานแล้วก็อ้าว สติ๊กเกอร์นี้เป็นสี Space Gray ใช่ไหมสีเดียวกับฝาเดี๋ยวเราเก็บที่เหลือ กลับเข้ากล่องคืนไปก่อนครับกับ MacBook Pro สำหรับตัวเครื่องดีไซน์นะครับ อันเนี้ยใครที่ ชอบใช้งานพอร์ตเยอะๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณซื้อ MacBook ตัวใหม่ไปเนี่ย เจอปัญหาแน่นอน เพราะว่า MacBook Pro ตัวนี้นะครับ มันให้พอร์ตที่เป็น Thunderbolt บวก ยู เอส บี นะครับ มาแค่ สอง พอร์ตเท่านั้น เห็นไหม แต่ฝั่งของตัว MacBook Pro Intel นะครับ คุณจะมี ฝั่งนี้สอง อีกฝั่งหนึ่ง สอง แล้วก็ช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ส่วนตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันจะมีแค่หูฟัง สามจุดห้า เท่านั้น นี่ไง เห็นไหมเทียบกัน พอร์ตหายไปแล้ว แต่ดีไซน์โดยรวมน้ำหนักตัวเครื่องวัสดุเนี่ย ถือแล้วไม่แตกต่างครับพอกันเลย เป๊ะ อย่างที่บอกว่าแทบจะดูไม่ออกนะฮะคราวนี้มาดู ภายในกันบ้างนะครับ ทั้งสองเครื่อง ความแตกต่างผมพยายามมองอยู่มันก็ ยังหาไม่เจอเท่าไหร่นะครับ ตรงปุ่มมีความเปลี่ยนแปลงไหม ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมตำแหน่งปุ่มก็เหมือนกัน มีของ Touch ไอ ดี นะครับอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ มีลำโพงคู่ใช่ไหมแล้วก็มี Touch Bar แล้วก็มีปุ่ม Escape นะครับ ดีไซน์ปกติเลย เปิดมา สอง เครื่องนะครับ เทียบกันเบื้องต้นก่อนนะครับ เอาส่วนของตัวหน้าจอแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดลองเทียบกันดู panel จอความสว่างและก็สีนะครับ ตัวของ MacBook Pro Apple Silicon เอ็ม วัน ครับ ตัวนี้ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยฝั่งขวามือของผู้ชมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ฝั่งนี้นะครับ หน้าจอสีดูสดกว่า แล้วก็มีความสว่างมากกว่านะครับ คือถ้าเกิดลองเปิดความสว่างเท่าเทียมกันเนี่ย ฝั่งเนี้ย จะดูสว่างกว่านิดนึง แล้วก็สีดีกว่าด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ MacBook Pro รุ่นใหม่นะครับ มีการอัปเกรดขึ้นมาจากตัวที่แล้ว อย่างที่สองก็คือตัวของชิปเซตนะครับ ที่ขยับมาจาก Intel Core i นะครับ อันนี้ก็กลายเป็น Apple Silicon เอ็ม วัน นั่นเอง ซึ่งจากผลทดสอบ benchmark ต่างๆ น่าจะเห็นมาแล้วแหละนะครับ ว่าประสิทธิภาพการประมวลผลต่างๆ ทั้ง ซี พี ยู แบบ Single Core Multi Core นะครับ แรงเหลือเชื่อ เรียกว่าแรงกว่าพวก MacBook ที่เป็น Core ไอ เจ็ด ไอ เก้า ด้วยซ้ำนะครับ โดยตัวชิปเซตของ Apple เอ็ม วัน นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู แบบ Octa Core ครับ คือมี แปด ซี พี ยู นั่นเอง พร้อมกับ จี พี ยู อีก แปด Core แล้วก็มีส่วนของหน่วยประมวลผลที่เป็น Machine Learning นะครับ หรือว่า เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเสริมการทำงานอีกด้วย นอกจากชิป Apple Silicon จะมีประสิทธิภาพแรงขึ้นแล้วนะครับผม ทาง Apple ยังเลือกเอาส่วนประกอบอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นพวกชิปเซตหรือว่าพวก RAM Module นะครับ เอามาวางไว้ใกล้ๆ หรือว่าอยู่ภายในตัวของ Apple Silicon เลย เพื่อให้การทำงานครับระหว่างการโอนย้ายข้อมูลหรือว่าไฟล์ต่างๆ วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันเร็วมากขึ้นนั่นเอง คือจะบอกว่าตัวของชิป Apple Silicon เอ็ม วัน เนี่ยเป็นจุดขายหลักของ MacBook ตัวใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ แต่นี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยังมีอยู่บางจุดบางเรื่องนะครับ ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือตัวของ Apple เอ็ม วัน เนี่ยมันเป็นชิปบนสถาปัตยกรรม อาร์ม นะครับหรือ เอ อาร์ เอ็ม นั่นแหละ แต่นี่เป็น เอ็กซ์ แปดหก นะครับ ซึ่ง แอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมต่างๆบน Mac ในโลกตอนนี้นะครับ ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อใช้งานกับ ชิป Intel ที่เป็นสถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดสิบหก เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่รองรับการทำงานบนตัว Apple Silicon แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนกว่านักพัฒนาจะมีการเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้มันสามารถทำงานบนชิป ARM แบบ Native ได้นั่นเอง ก็คือสามารถเปิดขึ้นมาใช้งานได้เลย ซึ่งจุดนี้ครับต้องรอให้เหล่าโปรแกรมเมอร์ครับนักพัฒนาเนี่ยทำการปรับโค้ดใหม่นะครับ แล้วก็ build แอปเวอร์ชันใหม่ขึ้นมา เพื่อให้สามารถใช้งานบนชิป ARM แบบ Native หรือว่าเต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับในตอนนี้อย่างแรกที่เห็นเลยแล้วว่ามีความแตกต่างกันก็คือ ฝั่งของตัว App Store ของทั้งสองเครื่องนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะมีโปรแกรมที่รองรับการใช้งานสามารถเลือกซื้อติดตั้งได้ แต่ฝั่งของตัว MacBook Pro ใหม่นะครับ จะมีตรงนี้ iPhone and iPad Apps นะครับ หรือว่าโปรแกรมหรือแอปบน iPhone iPad เนี่ยสามารถติดตั้งใช้งานบนเครื่องนี้ได้ด้วย ด้วยความที่ชิป Apple Silicon มันเป็นสถาปัตยกรรมเดียวกันกับ iPad แล้วก็ iPhone นะครับ ก็เลยทำให้ MacBook Pro ตัวใหม่นะครับ สามารถใช้งานแอปของ iPad แล้วก็ iOS ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีแอป หรือว่ามีเกมอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถติดตั้งพร้อมใช้งานบน MacBook Pro ตัวใหม่ได้ทันที อันนี้ก็เป็นการแก้ทางไว้ก่อนส่วนหนึ่งครับ คือถ้าเกิดว่าใครมี iPad อยู่แล้ว หรือว่าทำงานบน iPhone อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถจะเอาแอปเหล่านั้นมาใช้งานบน MacBook ตัวใหม่ได้ด้วย คราวนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าใครยังทำงานกับ Mac ตัวเก่าอยู่ ใช้พวกแอปพลิเคชัน อย่างเช่นพวกสาย Creator นะครับ อย่างเช่น Adobe ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันที่รองรับชิป ARM ยังไม่มานะครับ จะสามารถทำงานบน MacBook Pro ตัวใหม่ได้ไหม ถ้าเกิดมันวางขายในไทยแล้ว อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าสามารถใช้งานได้ครับ เพราะว่าฝั่ง Apple เองก็มีการเตรียมนะครับเรื่องของตัว Rosetta เอาไว้ Rosetta เนี่ยมันคือจะเป็นเหมือนกับเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่แปลงโค้ดหรือว่ารหัส ของโปรแกรม เอ็กซ์ แปดสิบหก ให้สามารถเปิดใช้งาน บน ARM ได้ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่ Adobe นะครับ แต่ทุกโปรแกรมนะครับ ในตอนนี้ที่คุณใช้งานบน macOS อยู่ ถ้าเกิดจะมาใช้กับ MacBook ตัวใหม่ที่เป็นชิป เอ็ม วัน เนี่ย ก็จะต้องวิ่งผ่าน Rosetta ตลอดนะครับ เพื่อให้สามารถจะเปิดขึ้นมาทำงานและใช้งานได้นั่นเอง ซึ่งการทำงานผ่าน Rosetta นะครับ มันก็ไม่ได้การันตีว่าโปรแกรมจะสามารถทำงานได้ Perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบั๊กหรืออะไรบางส่วนติดมาด้วย และอย่างที่สองก็คือตัวโปรแกรมไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของชิป เอ็ม วัน ออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันวิ่งผ่านตัว Rosetta มาไง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะต้องทนใช้งานผ่าน Rosetta ไปก่อน หรือไม่ก็ใช้พวกแอปของพวก iPad iPhone ไปก่อนประมาณนึง ถ้าเกิดมองไปที่ App Store ตอนนี้นะครับ แอปบางตัวที่ Office ของ droidsans ใช้งานอยู่พวก Affinity Photo อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีเวอร์ชั่นที่เป็นรองรับ เอ็ม วัน ออกมาแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าพวก Photoshop ยังไม่มานะครับ ที่เหลือเป็นพวก Final Cut อันนี้ก็เป็นฝั่ง Apple เขาก็มีตัว Beta ออกมาแล้วเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องของตัวแอปพลิเคชันกับการพัฒนาครับ ซึ่งฝั่งผู้ใช้งานก็มีเอฟเฟกต์นิดนึงก็คือถ้าเกิดว่าโปรแกรมไหนมันรองรับแล้ว มันก็ทำงานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่นั้นแหละ คุยไปคุยมาก็เพลินครับ ลืมพูดอีกเรื่องนึงคืออย่างที่ สาม ที่มีความแตกต่างกันตะกี้เรามีเรื่องของหน้าจอไปแล้ว ชิปเซตไปแล้วนะครับ อันนี้คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวของ MacBook รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป Apple Silicon เนี่ยเขาบอกว่าแบตเตอรี่มันสามารถใช้งานได้ยาวนานสุดๆ ถ้าเป็นตัว MacBook Air สิบแปด ชั่วโมง ถ้าเป็นตัว MacBook Pro ยี่สิบ ชั่วโมงครับ ว้าว คือนอกจากประสิทธิภาพชิปเซ็ตจะแรงแล้วนะครับ ยังสามารถใช้งานได้ยาวนานในโหมดประหยัดพลังงานอีกด้วย ซึ่งประเด็นนี้แหละมันก็เลยเป็นกระแสที่มาแรงมากๆของตัว MacBook เวอร์ชันใหม่นะครับ กับชิปของ Apple เอง เป็นไงบ้างครับกับการนะครับ Unbox MacBook Pro ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับชิป Apple Silicon เอ็ม วัน นะครับ พร้อมกับความแตกต่างครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งของตัว MacBook รุ่นใหม่เนี่ย มันก็จะมีดีเรื่องของชิปเซตนะครับ แบตเตอรี่อึดขึ้น หน้าจอสวยขึ้น แต่ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ติดอยู่ก็คือเรื่องของโปรแกรมต่างๆ ยังไม่สามารถทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จนกว่าจะมีการอัปเดตหรือออกเวอร์ชันที่รองรับกับชิป เอ็ม วัน ออกมาก่อน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดช่วงนี้ใครกำลังเล็งๆอยู่ว่าซื้อ MacBook ตัวใหม่ดีไหม จะเปลี่ยนจากรุ่นเก่ามาเป็นยังไง ก็จะเห็นว่าทางฝั่ง Apple เนี่ยเขาจะมีการวางขายคู่กันอยู่นะครับใน App Store อย่างเช่นตัวของ MacBook Pro เนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็น Core Intel พร้อมกับที่เป็น Apple Silicon นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว MacBook Air เนี่ยตอนนี้เขาโละทิ้งหมดแล้วจะมีแค่ Apple Silicon เท่านั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทาง Apple เนี่ยเขามองว่าคนที่ใช้ MacBook Air เนี่ยเป็น Light User นะครับ อาจจะใช้งานแค่พวกเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ท่องเว็บเล่นโซเชียล แต่พอมาเป็นฝั่งที่เป็น performance user บ้าง กลุ่มที่ต้องการพลังแรงๆนะครับ อย่างเช่นพวกงานขั้นสูงขึ้นมาเป็น coding เขียนโปรแกรม หรือว่าตัดต่อวิดีโอเนี่ย กลุ่มนี้อาจจะต้องรอให้โปรแกรมทั้งหมดเนี่ยพร้อมทำงานบนชิป Apple เอ็ม วัน ก่อน ก็เลยต้องมีการวางขายไปพร้อมกับ MacBook ที่ใช้ Intel ด้วยนั่นเอง ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ MacBook ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับชิป Apple เอ็ม วัน ส่วนใครอยากรู้เรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานข้อแตกต่างจริงๆแล้วเนี่ยพอถึงเวลาใช้งานจริงเนี่ย ตัวไหนโอเคกว่ากัน ประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวคุณกิมจะมาตอบให้แน่นอน เพราะว่ารายนั้นเขาใช้ MacBook ตัวนี้อยู่แล้วยาวๆนะครับเดี๋ยวมาลองสลับเป็นตัวใหม่สิติดขัดอะไรหรือเปล่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง droidsans ให้ด้วยละกันที่สำคัญคือกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยกดเอาไว้เลยถึงตอนที่คุณกิมมาเมื่อไหร่แล้วนะครับพร้อมกับการรีวิว MacBook Pro รุ่นใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับสวัสดีครับ